นอนแล้วครับนะไปยายพาไปนอน้
โอ
เอาแล้วจะกัดทำไมเนี่ยยังยังยัง กัดทำไมจะพาไปนอนไปเร็วๆลูกไปไปนอนไป ไปนอนเร็วๆเร็วๆเร็วๆนอนก่อน โอ้โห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  ดูเลือดดิ ไปนอนปะ เนี่ยกัดที่เดิมเลยอ่ะ ดุจริงๆนี่ไงเวลามันง่วงมันก็อย่างนี้แหละ
พาไปนอนไป ไปนอนไปเร็ว
มันเอาอะ
มันไม่อยากให้กวนมันไง มันรำคาญมัน
ไปนอนไปแล้วนอนเร็วเร็วลุก
พาไปนอนในห้องก่อนปะ
เอาแม่ก็อุ้มเขาไปดิ
อุ้มได้ที่ไหนอะมันกัดปะปะ เดี๋ยวมันก็ถีบจะไปไหม ไปเปล่า ไปไหมหืม ไป ไป เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ไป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 เร็วโอ้ จับนิดจับหน่อยก็ ไปนอนไปพาไปนอนเนาะโอ้ โอ้อะ
ไปไม่ได้กิน
อะไรอ่ะเกี่ยวทำไมอ่ะฮะ เกี่ยวทำไม ไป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  พาไปดิพาไปนอน จะนอนไหมนี่หืม เจ็บ